สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคน ยังเลยเพราะว่า เดี๋ยวอีกแป๊บนึงเดี๋ยวแม่บอกนะทำอะไรกันอยู่ครับวันนี้ทุ่มหนึ่งแล้ว สวัสดีครับ ฮัลโหล สวัสดีครับทุกคน จะบอกวันนี้แม็กไม่ได้เล่นเกมแล้วนะ แม็กไม่สบาย อีกแล้วทั้งวัน ทุกวัน อาทิตย์ละหนึ่งรอบ ยังไม่เลิกงานเลยเหรอครับ ทำการบ้านช่วยด้วยโอเค Yes I'm not feeling well หน้าผมดูดิ ผมเลยจะมาบอกทุกคนว่า กินแล้วครับบอกว่าวันนี้แม็กอาจจะไม่ได้เล่นแล้วนะ เพราะว่าแม็กไม่สบายเลย อยู่ๆก็เป็น วันนี้สวัสดีครับทุกคน ทำงานค่ะคนไข้เยอะมากสู้ๆนะครับ ผมเป็นคนไข้ด้วยได้ไหม ไข้หวัดหรือเปล่าไม่แน่ใจผมกินไอ้พาราไปเม็ดนึงเมื่อกี้ครับ Do you see a doctor? No. I just เพิ่งเป็น <laughs> I just feeling not good just now, just today. Yeah, I think it's a little bit hot. ตัวผมร้อนนิดนึง วันนี้ผมไปเล่นฟิตเนสมาใช่ไหมแล้วผมเล่นไปยังไม่เสร็จเลยแล้วผมรู้สึกผมไม่ค่อยสบายยังไงไม่รู้แบบกระพริบตาแล้วมันร้อนๆอะไรอย่างเงี้ยผมก็เลย กลับบ้าน แล้วก็นั่งกินยาไปสักพักหนึ่งผมรู้สึกว่าจะเล่นเกมดีไหมอะไรเงี้ยผมว่า เป็นพรุ่งนี้ได้ไหม อะไรเงี้ยครับ ผมเพิ่งมาครับ ต้อง2 เม็ดเหรอตามน้ำหนักไม่กินไปเม็ดเดียวเอง เดี๋ยวอีกแป๊บนึงกินอีกเม็ดนึงนะครับ พรุ่งนี้ผมนัดกับ น้องนัดไว้แล้วด้วย ว่า เล่นเกมพรุ่งนี้ อาบน้ำแล้วครับ เพิ่งหายป่วยเหมือนกันเหรอครับเป็นอะไรครับเป็นเยอะหรือเปล่า Don't have a new series. Yes, I have a Mac and Nut have a new series. Maybe next year. ผมต้องกิน2 เม็ดเหรอครับอ๋อผมตัวใหญ่ใช่ไหม ผมกินไปเม็ดนึงอ่ะเดี๋ยวอีกแป๊บนึงผมกินอีกเม็ดนึงแล้วกันครับ ใช่แบบน้ำมูกไหลแล้วก็ตัวร้อน อาทิตย์ที่แล้วผมก็เป็นนะ แล้วผมก็รู้สึกว่า แล้วมันก็หาย แล้วก็รู้สึกไม่ค่อยดีอีกแล้ว รู้สึกเป็นบ่อยมากเลย ปากผมเหรอ ทาลิปมันครับ ดูเยิ้มๆไปหน่อยใช่ไหม ปากแห้งมากช่วงเนี้ย ใช่หน้าแดงมาก แม่บอกเลยว่าทำไมหน้าแดงจัง คิดถึงครับ ดูจากจีนเนี่ยเต่ามากเลยเหรอ ไปเที่ยวเหรอครับ นี่ก็ป่วยปากซีดไม่ใช่ครับ ก็ถ้าพรุ่งนี้ ไม่ดีขึ้นแล้วเดี๋ยวจะไปหาหมอ ไม่ค่อยชอบไปเลยอ่ะ โตแล้วก็ยังไม่ชอบไปนะ ใช่ ใช่ครับวันนี้ผมจะนอนไวๆ3 4 3 ทุ่ม3 ทุ่ม4 ทุ่มก็นอนละ ไปแล้วไปเรียนแล้ว โอเคครับบ๊ายบาย เรียนดึกจัง ขอบคุณครับทุกคน ไม่ได้กลัวเข็มครับ แค่รู้สึกว่าไม่อยากไป ขอบคุณครับ อยู่ในโทรศัพท์แล้วมองไม่ค่อยเห็นเลยอะ หายไวๆครับ ขอบคุณครับ ใช่ มันรู้สึกไม่ค่อยดีเลย เป็นห่วงเสมอนะ ขอบคุณครับ ทุกคนก็ต้องดูแลตัวเองด้วยนะ เห็นบอกว่าช่วงนี้แบบไข้หวัดระบาดอะไรเงี้ย พักผ่อนเยอะๆครับ คือแม็กนอนเยอะนะ แต่ก็ เยอะน้อยสลับสลับกันอะบางวันก็นอนน้อยมากบางก็นอนเยอะอะไรเงี้ยครับ หายไวนะ ขอบคุณครับ Do you watch เขมจิรา Max? Yes, I just watch only first two EP ใช่อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยรักษาสุขภาพนะครับ เช่นเดียวกันนะ ช่วงนี้แม็กวุ่นวุ่นใช่ นิดนึงครับ ต้องอ่านวิตามินเยอะๆวิตามินซีเยอะๆเหรอครับ เออแม็กไม่ได้กินวิตามินมาสักพักแล้ว ผมลืมไปเลยว่า ต้องกินไหนแล้ว ใช่ตาแบบ เนี่ย แบบรู้สึกได้เลยว่าตามันร้อนๆครับ ก็เลยวันนี้ก็เลยจะมาบอกทุกคนนะว่า ไม่ได้เล่นเกมนะ เพราะว่าเมื่อวานแม็กบอกทุกคนไปว่าจะเล่น แล้วก็ วันนี้ เล่นไม่ไหวอะ แม็กว่ามันนานอะ Yes, I'm not playing games today because I'm feeling not feeling sick. My body is hot. ตัวร้อนภาษาอังกฤษอะไรอะ hot ได้ได้เดี๋ยวแม็กกินอีกเม็ดนึงนะ ตะกี้กินไป ตอนกินข้าวเสร็จ พรุ่งนี้แม็กกับนัทนะ คุยกันไว้ว่าเดี๋ยวจะเล่นเกมกันนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เล่นกัน พรุ่งนี้มาด้วยนะทุกคน We miss you a Filipino fan. Yes, hello. พักผ่อนเยอะๆนะ ได้เลยครับ Yes, I'm sick. I think I'm sick. My hot when I blink is hot inside. เพิ่งมาไลฟ์ครับประมาณแป๊บเดียวเอง5 ที 10 นาทีนะ แต่รู้สึกไม่สบายก็เลยจะมาบอกทุกคนว่าวันนี้ไม่ได้เล่นเกม กินยาแล้วครับ ได้เลย ได้ เดี๋ยวคุยเล่นแป๊บนึงก่อน เดี๋ยวอีกแป๊บนึงค่อยไป เพราะว่าก็ยังไม่ได้นอนอยู่ดี กินอะไรไปบ้าง กินแค่พาราครับ ไทลีนอลเม็ดหนึ่ง ส่งไข้มาทางนี้ค่ะ เดี๋ยวป่วยแทนให้ ไม่ได้ ไม่อาบน้ำแล้วครับ อาบน้ำแล้ว ก็ทำอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็มาไลฟ์ แล้วเดี๋ยวสักพักหนึ่งอาจจะนอนแล้วครับ ได้เดี๋ยวมากินอีกเม็ดหนึ่งครับ How many earrings do I have? One and two and three. Three. พาราสองเออใช่ เดี๋ยวก่อนนอนผมจะกินแก้แพ้ด้วย เพราะว่าน้ำมูกไหล ตลกมากวันนี้แม็กเล่นฟิตเนสใช่ไหม แล้วแม็กก็ยกยกอยู่อะแล้วน้ำมูกก็ไหล แล้วก็ยกอยู่แล้วน้ำมูกก็ไหลแม็กแบบ ยกให้เสร็จก่อนหรือเช็ดก่อน ยกให้เสร็จก่อนหรือเช็ดก่อนดี แล้วก็ยกให้เสร็จก่อนแล้วกัน แล้วก็ไหลเข้าปาก เค็มมาก ใช่ โอ้ย thank you for the มังกรนะครับ คุณรอย Hello everyone. Yeah. อย่าหักโหมนะครับใช่ไหมใช่ แล้วก็ แม็กก็เลยเล่นยังเล่นไม่เสร็จโปรแกรมเลยนะ แม็กก็กลับก่อนแล้วแม็กไม่ไหว แม็กรู้สึกร้อนแบบร้อนๆแบบ แต่แม็กขึ้นรถแม็กรู้สึกหนาวมากเลย แม็กก็โอ้ยไม่สบายอีกแล้วกูคิดในใจนะ ขอบคุณครับทุกคน ฝนตกไหมไม่ตกนะครับตอนนี้ไม่ตกเมื่อคืนฝนตกหนักมาก นอกจากพารามียาตัวอื่นไหมครับก็แก้แพ้ มันต้องกินอะไรอ่ะผมแค่รู้สึกน้ำมูกไหลกับตัวร้อนเฉยๆได้เจอนัดไหมอ๋อแม็กกับนัดกันแล้วเดี๋ยวจะไปเที่ยวกันแล้วนะครับ Drink more water yes thank you ใช่หายไปหลายวันเลย ขอโทษทีครับอาทิตย์ที่แล้วไม่ได้มาเลยแต่เดี๋ยว คือจริงๆตั้งใจจะมาตั้งแต่วันนี้แหละแต่รู้สึกไม่สบาย แล้วเดี๋ยวหลังจากนี้จะมาบ่อยๆพรุ่งนี้นัดกับน้องนัดไปแล้วเดี๋ยวจะมาแล้วครับ Yes hope you have a good day too ได้เลยครับ เดือนนี้ครับเดือนนี้ พี่ดูทุกนัดเลยฮอนไม่ดึกใช่ สัปดาห์หน้าก็ 6:30 นะ I'm at home พักผ่อนเยอะนะครับ ได้เลยครับเที่ยวใกล้ๆนี่แหละครับ ไม่ได้ไปไหนไกล สยังสยัง มัชฉะมะพร้าวให้ไปได้กินไหม โอ้ อยู่ครับเอามาตั้งไว้แล้วครับแต่ยังไม่ได้ทำเลย ขอโทษทีแต่เดี๋ยวกินแน่นอนครับเพราะว่าวางไว้ที่ห้องครัวแล้วครับ ได้เลยครับถ่ายรูปมาอวดแน่นอน คิดถึงมากเหมือนกันนะเดี๋ยวเราก็ได้เจอกันแล้วนะครับ กินยาประเภทบูเฟนเหมือนเคยได้ยินอ่ะน้ำมันโกเฟน ไปเที่ยวใกล้ๆนี่แหละครับทะเล เราเจอเราคิดถึงมากได้เลยครับ นี่นะพรุ่งนี้ประมาณ 2 ทุ่มนะครับมาเจอกัน ได้ดื่มน้ำเยอะๆเลยใช่ครับผมสั้นมากเนี่ยสั้นไหม สั้นไหม ยี่เบนอยากเจอไหมอยากเจอสิครับอยากเจอตลอดแหละ Yes tomorrow I will live around 8 p.m. 8 p.m. Okay อยากเจอกันที่จีนไหมอยากสิมาเจอกันเลยทุกคนเลยใครสามารถมาได้หรือว่าใครคิดถึงกันอยากให้กำลังใจกันอยากให้มากันทุกคนเลยนะครับ มาเถอะ อยากเจอ มีคอนเทนต์ลง TikTok ไหมโอ้ไม่ค่อยได้ถ่ายเลยอะ นั่นเดทำไมป่วยบ่อยจังอะ ไม่รู้เลยอะ ป่วยบ่อยมากนะอาทิตย์ละครั้งอาทิตย์ละรอบ3 อาทิตย์ละมั้ง งงมากเลยอะ ทั้งที่แบบเมื่อก่อนมันไม่แม้ป่วยยากมากเลยนะ ตอนไปเที่ยวถ่ายคอนเทนต์ได้ครับตอนไปเที่ยวผมถ่ายเยอะแน่นอน ปกติอากาศเปลี่ยนผมก็ไม่ได้ให้สบายง่ายขนาดนี้นะ ใช่ รูปปัดเป๋เป็นไงใบขับขี่แม็กเหรอ ตลกมาก อยู่ในรถอะ เดี๋ยวมีโอกาสจะโชว์นะครับ ปัดเป๋แบบเนี้ย คือตอนจะถ่ายใช่ป่ะตอนจะถ่ายแบบใบขับขี่อะ แม็กก็มันไม่มีกระจกให้แม็กมันก็เปิดโทรศัพท์ขึ้นมามันก็ ทำไงดีแล้วคนก็ต่อกันเต็มเลยโอเคครับ หน้าเราหล่ออยู่แล้วแล้วก็ถ่ายมาโอ้โหผมปัดเป๋เฉย จริง ดูแลตัวเองด้วยนะครับครับผมทุกคนด้วยนะ ทำไมไม่เสยเอาเสยก็ ไม่เป็นทรงอยู่ดีอะผมคิดว่าคือในโทรศัพท์ผมคิดว่าผมดูโอเคแล้วนะแต่พอถ่ายรูปออกมาผมรู้สึกว่าโอ้โหปัดเป๋สุดๆอะแต่ไม่เป็นไรหรอก เนอะไม่ได้อันนี้ แม็กซ์ลันบ้าคล้ายๆงั้นเลย ไปหาหมอแล้วไปทำบุญด้วย เออใช่ทำบุญเกี่ยวกับไม่สบายด้วยเหรอครับ หรือว่า จะ เกิดอะไรขึ้นกับแม็กเหรอ แม็กอ่านทันได้ไงแม็กก็อ่านไม่ได้อ่านทุกอันอ่านไม่ทัน อ่านที่ทันนะ กินวิตามินด้วยได้เลยครับ Are you contagious? Oh yeah. กินวิตามินได้เลยครับผมลืมไปเลยนะ เดี๋ยวผมต้องกิน ตั้งแต่พรุ่งนี้ พี่แม็ก do you know Bali? Yes. Bali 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 and yes I know. แต่หนูเม้นทันค่ะได้ค่ะ Don't forget to take medication. Yeah, I don't forget. I won't forget. พี่แม็กกินแกงเขียวหวานใส่มะนาวไหมคะใส่ด้วยเหรอแกงเขียวหวานมันกะทิไม่ใช่เหรอมันไม่ได้เปรี้ยวนี่ วันนี้ไม่ลง story IG เหรอ ลงอันไหนดีอะ ลงอะไรดีอะเซลฟี่ตอนนี้เหรอบอกไม่สบายครับ นี่ น้องนัทไปไหน ไม่รู้ยัง เนี่ยเพิ่งคุยกันนะว่าพรุ่งนี้ 2 ทุ่มเจอกัน แต่ว่าไม่ได้ถามว่าทำอะไรอยู่ไม่ถามว่าอยู่ไหนเลย น่าจะไปเล่นฟิตเนสนะ สวัสดีครับ นนท์เล่นบาสใช่ไหม จัดหน้าม้าหน่อย จริงๆผมชอบเสยผมนะ แต่ว่าพอเสยไปผมก็เป็นเงี้ย ดูดิ ผมก็ เป็นแบบนี้ ผมอยากโศกอะนะ ลงพี่เสือพุดดิ้งเหรอ โอเค เดี๋ยวลงไปหาพี่เสือพุดดิ้ง แล้วก็กินอะไรนิดนึง ก็จะขึ้นมานอนละ ใช่ ถ้างั้นเรามาเจอกันพรุ่งนี้นะครับ งั้นเราเดี๋ยวมาเจอพรุ่งนี้นะวันนี้แม็กนอนพักก่อน ใช่ไม่ค่อยสบายเลยครับ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้มาเจอกัน พี่เสือพุดดิ้งสบายดีครับ กินเก่งเหมือนเดิม ใช่ วันนี้ งั้นวันนี้แม็กไปก่อนนะ แล้วเดี๋ยว พรุ่งนี้นัดกัน2 ทุ่มนะครับ2 ทุ่ม 2 ทุ่มเจอกันพรุ่งนี้ครับ See you tomorrow 8 p.m. บ๊ายบายทุกคน บ๊ายบายครับ มีเจอกันดูแลสุขภาพด้วยนะครับ เนี่ยฟ้าร้องแล้วเนี่ยเหมือนฝนจะตกอีกแล้ว ใช่รู้สึกตาแบบแดงหน้าโทรมจริง ได้ครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันนะทุกคน บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ